สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วันที่ 27 กันยายน 2564 นะครับ กรง DK บางบอนนี่ว่าจะเปิด ทาง 23 ก็เจอฝนมาตลอดนะครับ 23 24 25 26 4 วันนี่ ไม่มีโอกาสได้ไปซ้อมเลยนะครับ ฟ้ามัน ใช้ไม่ได้เลย เรียกว่าเมฆ เต็ม นะครับ วันนี้ วันที่ 27 เนี่ย เมื่อวาน 26 เนี่ย ก็ดูตอนหัวค่ำว่ามันก็ไม่น่าจะซ้อมได้นะ ก็ดูท้องฟ้ามันก็ยังมีเมฆมีฝนละอองลงตอนหัวค่ำตอนมืด แต่มาดูในแผนที่ฝนมันก็ดู ไอ้เมฆที่มาจ่อๆที่จะเข้า ประเทศไทยเนี่ยมันก็ บางลง ก็มานั่งคิดดู เอ๊ะเช้าวันนี้มัน 50-50 นะ เดี๋ยวดูตอนตี 5อีกที ก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตอนตี 5ตอนตี 5นาฬิกาดันไม่ปลุกซะอีกไม่รู้ไปตั้งยังไงนะครับ ก็เลย ตื่นเองโดยอัตโนมัติ ตื่นมา6 โมง ตื่นมา6 โมงนี่เห็น ท้องฟ้า ก็ดีนะ ดูก็ดี มีสีฟ้าสีครามให้เห็น ก็เลย ลุกขึ้นมา ขึ้นไปบนกรงก็ไปดูว่าท้องฟ้าใช้ได้ นะครับ แม้ว่าจะมีเมฆแต่เมฆก็สวยงามนะครับ ดูสวยงาม ก็เลยรีบจับนกลงเข่ง นะครับ ก็ไปปล่อย จะไปปล่อยปลาเผามันก็ไม่ได้ เพราะว่าเราตื่นสายละ ไปมันก็ไกล ขากลับเดี๋ยวรถจะติด ก็เลย ปล่อยตรงแยกไปตรงไอ้ ไปบางบัวทอง ตรงไอ้อะไร ตรงไซน้อยหรืออะไร ไซม้าไซน้อยแหละ แล้วก็ตรงไอ้ทางต่างระดับที่จะแยกไปสุพรรณ ก็เลยไปซ้อมตรงนั้นนะครับ ก็ ขับไปเรื่อยๆนะครับ หาที่ปล่อย เพราะว่าเราปล่อยไม่ไกลนี่ปล่อยสายนิดหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร ก็เลยขับไปเรื่อยๆ ก็ไปเจอ มัสยิด ของอิสลามนะครับ ก็ตามที่วิดีโอลงไปแล้วชุดแรกนะครับ ชุดปล่อยนก อันนี้เป็นชุดรับนก นะครับ ก็เลย ปล่อยประมาณ ก็ไม่ดูในการตอนปล่อยนะ แต่ดูสุดท้ายตอนที่รถไปถึงมันก็ประมาณเนี่ยมาแล้วครับ น่าจะปล่อยตอนประมาณ 7:40 กว่าๆเนี่ยไม่รู้ 40 เท่าไหร่นะ แต่นกมาถึงที่ 11 8:11 11 กว่าๆเนี่ยมาแล้ววนแล้วล่ะ ก็สภาพนกดีนะ ปล่อย ทีแรกก็ปล่อยทีละขยักขยักตอนหลังนกในกรงมัน ไม่เคยมันคึกมันเห็นพวกไปมันก็จะไป นะครับ ก็เลยต้องปล่อยไล่ไล่ไล่ตามไปแล้วอีกชั้นหนึ่งก็ปล่อยทีเดียวเลย ครับนกมันดิ้นนกมันแข็งแรง นะครับ อันนี้ก็มาถึงแล้ว 8:12 นาฬิกาใน กล้องวงจรปิดนี่มันอาจจะช้าไปประมาณนาทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ12 8:12 บินไม่ถึงครึ่งชั่วโมง นะครับ แล้วเวลาปล่อยเมื่อเช้านี้รู้สึกว่านกปีนี้จะค่อนข้างจะดีกว่า ปีที่ผ่านๆมาเพราะว่าปีนี้เปลี่ยนสูตรอาหาร ก็ได้รับคำแนะนำจาก น้องบู้หรือว่าเสียบู้ประดับยนต์ คนนี้ก็ ฝีมือไม่ธรรมดาเหมือนกันถ้วยพระราชทานสุราษฎร์ถ้วยชุมพรแล้วก็ถ้วยอีกอื่นๆอีกหลายใบบางสะพาน แข่งบางซ่อน ตอนนี้ล้างมือแล้ว ก็มาใส่ห่วงที่กรง DK0BANG0BON ครับเป็นหุ้นส่วนที่ยังไงก็ได้ ไม่สนใจ พี่นันว่ามาแล้วไม่ต้องบอกถึงเวลาเก็บตังค์ คนอย่างนี้ก็มีด้วย ก็เลยบอกบู้ไม่ได้หรอกอะไรที่เป็นหุ้นส่วนเนี่ย อะไรตัวเลขเราต้องแจ้งนะมีอะไรต้องแจ้งให้ทราบ ต้องรับรู้ อะไรง่ายๆเดี๋ยวมันจะไม่ดีภายหลัง นะครับ ก็ต้อง ขอบคุณเสี่ยบู้ที่ช่วยแนะนำ เพราะคุณเสี่ยเป็นคนที่ อะไรบางทีก็ไม่ดื้อรั้นนะครับ อะไรที่เราไม่รู้เนี่ยคนที่เขารู้ เราต้องฟังเขาบ้าง แต่อะไรที่คนที่ไม่เป็นเลยเนี่ยก็อย่ามาสอนนะครับอย่ามาสอนนกคุณเสียผมไม่รับนะครับ แต่คนไหนที่เขารู้จริงมีผลงาน นะครับ มาแนะนำมา อะไรผมเนี่ยผมยอมรับเป็นคนมีเหตุผลนะครับ แต่ถ้ามือไม่ถึงนี่อย่ามาแนะนำ นะครับ คุณเสียเป็นคนใจกว้างง่ายๆนะครับยอมรับอะไรที่ ถูกอะไรผิด ก็ไม่มีอะไรก็บอกนิสัยส่วนตัวว่าเป็นคนประเภทนี้นะครับ ประเภท มีเหตุผล เชื่อในสิ่ง ที่เป็นจริงนะครับ อะไรที่ไม่ใช่นี่อย่ามาแนะนำอย่ามาอะไร ไม่ว่าใครทั้งนั้นแหละไม่ว่าในกลุ่มหรืออะไรเวลาผมเขียนอะไรลงไปเนี่ย ที่คอมเมนต์มาเนี่ย ถ้าผมไม่ได้ถามก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับ ดูไปทำให้ดูก็ดูไป แต่เนี่ยผมไม่รู้เดี๋ยวผมจะถามเองถามในกลุ่มนะครับสิ่งไม่รู้เราต้องถาม เราก็อะไรไม่รู้อย่าอวดรู้นะครับ มีอะไรไม่รู้ต้องถาม ไม่มีใครเก่งมาจากในท้องแล้วครับทุกคนต้อง มาหาประสบการณ์ จาก โลกภายนอกนะครับ ครับหลังจากซ้อมวันนี้เนี่ยวันนี้เปิดทางก็มาครบนะครับ นกมีทั้งหมด45ตัว นะครับ45ตัวก็ ก่อนซ้อมเนี่ยบินบ้านหายไปตัวหนึ่งทีแรกก็มี47ตัวชนตัวหนึ่งก็ไม่ได้มาเก็บไว้ละ เก็บไว้ตัวแล้วก็หายไปตัว เหลือ45ตัว45ตัวก็ นอนที่บ้านตัวหนึ่งก็ชนเหมือนกันยังไม่ 100% ก็ยังไม่ไปซ้อมนะครับ ก็ยอดแข่งคงจะ45ตัวนกเก่า3นกใหม่42รวม45นะครับ มากันเรื่อยๆนกทยอยมากันเรื่อยๆยังคึกอยู่ ครับพรุ่งนี้28จะถ้าอากาศดีอย่างนี้นะพรุ่งนี้เดี๋ยวไปปลาเผานะครับ ไปปลาเผาแล้วก็ ปลาเผาถ้าโอเคอากาศดีนกมาอย่างวันนี้ผ่าน ก็ไปเสนาเลยนะครับ พรุ่งนี้ปลาเผาก็40กิโลระยะทางอากาศ วันนี้33กิโลทางอากาศ ครั้งที่3นี่เดี๋ยวถ้าไปได้จะไปเสนา ระยะ75กิโลจะไปยืนตรงนั้น 2-3 ทีนะครับ ถ้านกแข็งแรงไม่ต้องกลัวหรอกอากาศดีนกแข็งแรงอย่าไปประคองมาก ประคองมากนกยิ่งชน การซ้อมนกเนี่ย ซ้อยทีๆเนี่ย ชนบ่อย นะครับ แต่ถ้าบินไกลๆอย่าปล่อยเป็นฝูงใหญ่ค่อยๆค่อยๆทยอยปล่อยทีละฝูงไม่เกิน10ตัวเนี่ยก็กำลังดีนะโอกาสชนมีแต่น้อยมาก แต่ถ้าฝูงใหญ่เนี่ย ไม่ต้องกลัวหรอก ตัวสองตัวต้องมีขาดคือชน แล้วกลับไม่ได้นะครับ ก็เป้าหมายจะอยู่เสนาสัก2ที2ที3ทีไม่เกิน3ทีก็อ่างทองแล้วนะครับ คือนกเนี่ยเราจะซ้อมกระโดดเนี่ยเราซ้อมได้นะครับซ้อมได้แต่ต้องดูสภาพนกเราด้วย นะครับ นกอยู่บ้านบินดีไหมเวลาบินที่บ้าน ได้ถึงชั่วโมงไหมนะครับ แล้วอีกประการกล้ามเนื้อดีไหมแต่อย่างว่านกถ้าบินบ้านเป็นชั่วโมงได้นี่กล้ามเนื้อต้องดีแล้วล่ะ มันจะสอดคล้องกันนะครับถ้านกบินบ้านชั่วโมงแต่ลงมากล้ามเนื้อเหี่ยวแห้งไม่มีหรอกครับไม่มี มันจะ อะไรเขาเรียกว่า สมดุลจะสมดุลกันนะครับ นกบินทนร่างกายต้องดีมันต้องดีมันจะฟ้องนะครับ แต่ถ้านกเนื้อปอบแปบปอบแปบเหี่ยวเหี่ยวแห้งแห้ง เนื้อไม่ขึ้นเนี่ยบินยังไงมันก็เกาะครับ หรือไม่ก็บินเนี่ย มันจะวนอยู่ข้างกรงนั่นแหละไม่ไปไหนหรอกไม่บินสูงไม่บินเที่ยวนั่นแหละคือนกร่างกายไม่ดี แต่ถ้านกบินเที่ยวเป็นชั่วโมงนี่ไม่ต้องห่วงสิ่งที่ตามมาคือกล้ามเนื้อมันดีร่างกายมันดี สุขภาพดีนะครับ การจะซ้อมกระโดดเนี่ยซ้อมได้นะครับ ผมเองนี่ชอบอยู่แล้วไอ้ซ้อมกระโดดกระโดดเนี่ย แต่ก็ต้องหันมาดูนกเราด้วยสภาพเป็นไง บินนานไหม บินนานแสดงว่ากล้ามเนื้อดี การกินอาหารดีไหม ทุกสามอย่างเนี่ยมันเป็นวง ของมันเลยนะเป็นวงรอบของมันเลยนะ นกต้องกินอาหารดี กินอาหารดีก็ส่งผลให้ ร่างกายดีนะ ร่างกายดีมันก็จะบินดี นะครับเนี่ย วัฏจักรมันอยู่แค่นี้แหละนกอ่ะมันไม่มีอะไรมากมายเลย นะครับ ก็แนะนำน้องๆน้องๆนักเลี้ยงใหม่ๆนะครับนี่ไม่ได้แนะนำพวกเซียนนะครับพวกเซียนนี่ดูได้แต่ไม่ผมไม่ได้ไปแนะนำไปสอนคุณนะ นี่ผมแนะนำพวกน้องใหม่เขาที่เขาอยู่ในกลุ่มนะครับที่ทำ YouTube ที่ทำให้น้องๆในกลุ่ม มีคนเลี้ยงใหม่ไม่ว่ากรุงเทพต่างจังหวัดหลายคนนะครับ ให้เขาเรียนรู้ทาง YouTube เขาจะได้ประหยัดเวลาแล้วก็มีกำลังใจในการ อยู่ในวงการนกนะครับเขาจะได้มีกำลังใจแข่ง ได้เรียนรู้รับสิ่งที่ดีๆไป นะครับ บางคนแหมบอกว่าไอ้ที่มาบอกนี่รู้ๆกันทั้งนั้นแหละไม่ใช่ผมไม่ได้ไปสอนพวกเซียนนะ ฟังให้ดี นะครับ YouTube ที่ผมทำให้น้องๆนักแข่งนกหน้าใหม่เขาดูเขา นำไปใช้นะครับ พวกเซียนๆเนี่ยไม่ต้อง วิจารณ์ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับ ท่านอยากดูก็ดูไปวิดีโอเนี่ยผมทำให้น้องๆเขา อยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะครับ ไม่ต้องมาส่งคอมเมนต์บ้าๆบอๆอะไรต่างๆนะครับถ้าจะถามมาก็ถามให้มัน รู้จักถามหน่อยนะครับ ถามสุภาพหน่อย ครับถามให้มันเป็นงานเป็นการอย่ามา เล่นไม่เอานะครับ อะไรเล่นก็เล่นอะไรเป็นงานก็เป็นงานนะครับเวลาคุณคอมเมนต์มาเนี่ย ครับ พูดไปก็เพลิน นะครับ ก็ ถึงวันแข่งเนี่ยก็จะทำ YouTube ให้ สมาชิกน้องใหม่ได้ชมกันเรื่อยๆ จะได้ อะไรอ่ะ ได้ แก้เหงา นะครับ ยามว่าง คนที่ไม่เลี้ยงก็ไม่เป็นไรก็เข้ามาดูเข้ามาศึกษาได้นะครับ อนาคตไม่แน่อาจจะได้เลี้ยง ครับ แล้วก็ใครจะเข้ากลุ่มวีรพิเจียนนี่ เข้ามาเลยนะครับ ผมจะมี QR code ให้ที่มุมจอ นะครับ วิธีเข้าคุณก็เอา copy QR code ตัวเนี้ยแล้วก็ไปฝากเครื่องอื่นไว้ แล้วเอาเครื่องที่คุณจะเข้าเนี่ย เอาเป็นตัวอ่านแล้วก็เข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วเดี๋ยวก็จะมีกฎกติกาให้ดูว่าควรจะปฏิบัติตนยังไงในกลุ่มนะครับ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ เข้ามาได้ครับไม่เลี้ยงนกพิราบแต่ใจรัก สนให้ความสนใจก็เป็นสมาชิกได้โดยสมบูรณ์นะครับ ไม่ต้องเกรงใจว่าไม่ได้เลี้ยงแล้วไม่กล้าเข้า ก็มีหลายคนที่เข้ามาแล้วเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยก็กลัวไม่กล้าเข้า ไม่เลี้ยงนกพิราบเกรงใจกลัวอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องไปเกรงใจใครหรอกครับ ห้องนี้มันมีหัวใจรักนกพิราบอย่างเดียวนะครับ จะเซียนใหญ่เซียนเล็กเซียนกลางอะไรไม่สนใจหรอกครับ ผมไม่ได้สนใจสิ่งเหล่านั้น สำคัญที่ว่าเรา มีความรักกีฬานกพิราบแข่งนะครับ ส่งเสริมเด็กรุ่นใหม่ให้ได้ความรู้ ในการดูแลนกแล้วก็ในการแข่ง นะครับ โอเคนะครับเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใน คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ